ต้องขอเรียนเชิญคุณอัศวรรณ เรืองชู กรรมการผู้จัดการบริษัท Systronics จำกัดด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ ผมอัศวรรณ เรืองชู กรรมการผู้จัดการบริษัท Systronics วันนี้นะครับผมใช้คำว่ารับไม้ต่อจากคุณเกรียงศักดิ์นะครับ ผมรับหน้าที่นะครับมาเพื่อ recap ตลอดทั้งปีว่าที่ผ่านมาปีนี้บริษัท Systronics เนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง ผมขอเท้าความนิดนึงแล้วกัน จริงๆงาน Night Talk แบบวันนี้นะครับ เราไม่ได้จัดขึ้นครั้งแรกนะครับ จริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว แต่ 3 ครั้งแรกเนี่ยเราจัดในธีมของคำว่า UAV Dinner Talk ซึ่งจะเน้นเฉพาะเรื่องของโดรน อากาศยานไร้คนขับหรือ UAV อย่างเดียว แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับ เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดและเร็วมาก และเร็วมากนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะโดรนหรือ Robotics ที่เรานำมาโชว์ข้างหน้าเนี่ย ทุกอุปกรณ์มี AI เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น และปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เราเข้าสู่ยุค AI โดยสมบูรณ์แบบแล้ว ทุกวันนี้ทุกคนมี ChatGPT ใช้ มี Gemini ใช้ มีซอฟต์แวร์อีกเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับ AI ใช้อยู่ แต่วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่มันจับต้องได้ จับต้องได้ และมันจะเป็นอนาคตอันใกล้กว่าที่เราคาดคิดนะครับ ผมขอย้อนนิดนึงแล้วกัน เมื่อกี้ทาง MC ได้พูดไปแล้ว ปีนี้เราก็ได้จัดงานเมื่อต้นปีนะครับ ชื่อว่า AEIO Drone เราพูดถึง AI ที่อยู่ในโดรนของทุกลำของ DJI ที่เราจำหน่าย หรือแบรนด์อื่นๆตอนนี้นะครับ มี AI เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น เราจัดที่ Pearl ที่ผ่านมานะครับ กับอีกหนึ่งงาน ซึ่งเป็นงานครั้งแรกที่เราจัดในประเทศไทยเลยก็คือ Sport Day AI เป็นการนำ Robotics นะครับ หรือหุ่นยนต์ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยนะครับ มาทำการแข่งขันกีฬากัน เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการโชว์ประสิทธิภาพของหุ่นยนต์นะครับ ว่าตอนนี้ Robotics หรือหุ่นยนต์ไม่ว่าจะเป็น Dog Robotics นะครับ หรือว่า Humanoid ที่เหมือนมนุษย์เนี่ย เราพัฒนากันไปได้ไกลขนาดไหนแล้วนะครับ และยังมีอีกหลายอีเวนต์มากนะครับที่เราทำในปีที่ผ่านมาหลายๆวิดีโอคลิปนะครับที่ได้รับ ยอดวิวจำนวนมากนะครับ และเนื่องจากนะครับจากอากาศยานหรือโดรนเนี่ยนะครับตอนนี้เราเพิ่ม robotics หรือหุ่นยนต์เข้ามาด้วย นะครับ เราจึงรวมทั้งโดรนและ robotics เนี่ยแล้วเราตั้งชื่อแผนกใหม่ขึ้นมานะครับหลายๆคนจะคุ้นกับชื่อแผนก Drone Pro Works นะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นใช้คำว่า Drone RoboWorks นะครับ Drone RoboWorks ก็คือเรื่องของโดรนและ robotics รวมกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มีความร่วมมือกับท่านผอ.นะครับท่านประธานในวันนี้ เรามีความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับในการทำนะครับโรงงานประกอบและผลิตอากาศยานไร้คนขับซึ่งตอนนี้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับอยู่ที่แหลมฉบังนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเริ่มทำการผลิตและทดสอบซึ่งในอนาคตนะครับเราจะมี โดรนนะครับและอากาศยานไร้คนขับแบรนด์ไทยที่ผลิตในไทย 100% ในเวลาใกล้นี้นะครับ ซึ่งแบรนด์ที่ว่านี้นะครับผมใช้ชื่อคำว่า MUSIS นะครับซึ่งย่อมาจากคำว่า Military Unmanned System by Systronics นะครับหรืออ่านว่า MUSIS หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นโลโก้นี้ด้านนอกบ้างแล้วนะครับ มันพูดถึงอันนี้นะครับเป็นเคสหนึ่งที่ผมอยากจะ เล่าให้ฟังนะครับ ทาง DJI นะครับซึ่งเป็นตัวแทนอากาศโดรนเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ ได้ทำ case study เคสหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์พยูน ในประเทศไทยทำร่วมกับทาง Systronics และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหรือเรียกย่อว่าทช.นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับของ DJI Enterprise นะครับเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์พยูน นะครับ โพสต์ในวัน Earth Day โพสต์ในวัน Earth Day นะครับและเพียงแค่2สัปดาห์นะครับ ยอดวิวเกิน1ล้านวิว นะครับเป็นทำไมเป็นการที่ประกาศให้โลกรู้นะครับว่า ประเทศไทยนะครับ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้ได้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่แพ้ชาติใดในโลกและคลิปนี้นะครับถูกนะครับเปิดในงานWorld Conference อะไรสักอย่างเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์พยูนซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกประเทศทั่วโลกในการอนุรักษ์สัตว์ทะเลครับ ผมขอเสียงปรบมือนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ของกรมทช.ที่อยู่ในนี้ทุกคนครับ นะครับสุดยอดมากนะครับ นอกจากอุปกรณ์สินค้าที่ดีแล้วนะครับเรื่องของการ training นะครับหรือความรู้ในการใช้อุปกรณ์ก็สำคัญเช่นกันเรามีโรงเรียนสอนโดรนอยู่ที่พัทยานะครับใช้ชื่อว่าพัทยา Drone and Robotics Center หรือเรียกย่อๆว่า PDRC นะครับที่นี่ปีที่ผ่านมานะครับเราเพิ่งได้รับรองนะครับว่าเป็น DJI Academy ประเทศไทย นะครับ จากทาง DJI ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่เราได้อันนี้เพราะฉะนั้น ในประเทศไทยนะครับหรือจากทั่วโลกเราสามารถมา certify ในเรื่องของโดรนนะครับที่พัทยาได้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเชิญไปเรียนโดรนที่นี่ได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับในประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้ขึ้นทะเบียนนะครับเป็นสถาบัน คุณวุฒิวิชาชีพให้กับอาชีพบินโดรนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อาชีพบินโดรนนะครับเป็นอาชีพที่ได้การรับรองนะครับจากสถาบันวุฒิ คุณวุฒิวิชาชีพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้รับรางวัลอีกอันหนึ่งของอาเซียนนะครับก็คือ Top Digital Transformation นะครับของ APAC เลยจากนิตยสาร CIO Outlook นะครับ ผมขอไปได้นิดนึงนะครับอันนี้คือครูการบินที่เรามีทั้งหมดนะครับซึ่งจบจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศทุกคนเราเป็นบริษัทเอกชนที่มีครูการบินนะครับอากาศยานไร้คนขับมากที่สุดในประเทศ นะครับ และนี่คือทีมงานนะครับของทีมโดรน RoboWorks ทั้งหมดนะครับถ้าท่านใดมาปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าภาพยังไม่แน่นขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้ภาพแน่นมากตอนนี้ทีมเราขยายไปใหญ่มาก นะครับ โอเคครับแล้วปีนี้มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกจุดหนึ่งเราย้ายสำนักงานใหม่แล้วนะครับสำนักงานใหม่อันนี้เป็นรูปออฟฟิศใหม่นะครับที่ตอนนี้เราย้ายมาทำงานได้ประมาณ4 เดือนแล้วนะครับออฟฟิศใหม่นี้พื้นที่ประมาณ2ไร่นะครับอาคารมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 3,000 ตารางเมตรนะครับเพื่อรองรับการขยายเติบโตในอนาคต นะครับ โอเค พอยต์สำคัญแล้วครับ หลายคนรอฟังตัวเลขตัวนี้นะครับ คาดการณ์ปีนี้นะครับเราก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ ปีนี้คาดการณ์ว่ายอดขายเรานะครับ จะแตะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้าน ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานผมทุกคนด้วยครับ ในขณะที่ทุกภาคส่วนหรือหลายๆ sector นะครับธุรกิจของเราค่อนข้าง slow ในปีนี้นะครับของทางประเทศไทยไม่ว่าจะเหตุการเมืองหรือเหตุปะทะกับเพื่อนบ้านก็แล้วแต่หลายๆภาคธุรกิจเนี่ย ใช้คำว่า เติบโตช้าหรือไม่เติบโตนะครับเพราะนั้นปีหน้าเราก็ยังคาดว่าในกลุ่มของอากาศยานไร้คนขับ AI รวมถึง Robotics จะยังมีการเติบโตต่อไปนะครับเราก็เลยตั้งเป้าของปีหน้าปีถัดไปเนี่ยเอาไว้ที่ 1,500 ล้านนะครับ 1,500 ล้าน สุดท้ายนะครับผมจะขออธิบายเรื่องของ AI และ Robotics นิดหนึ่งนะครับ เราเห็น Robotics ที่เป็น Humanoid เนี่ยมันนานมากแล้ว ตั้งแต่สมัย Asimo Honda 20 ปี 30 ปี แต่ทำไมไม่ถูกนำมาใช้งานจริงสักที แต่ในช่วงแค่ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ครับ Robotics ถูกพัฒนานะครับและนำมาใช้งานอย่างแพร่หลาย อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับน้อง robot เดินมาส่งไมค์ให้กับ MC เราหรือด้านนอกน้องหมาสุนัขที่ติดเซ็นเซอร์เต็มไปหมดเลย มันมีเทคโนโลยีหนึ่งครับที่ drive ให้ robotic ทุกวันนี้นะครับทำงานได้เร็วขึ้น นั่นก็คือ AI ครับ AI ครับ สมัยก่อนเราต้องนั่งเขียนซอฟต์แวร์ เป็นแสนเป็นหมื่นบรรทัดเป็นล้านบรรทัดแต่ปัจจุบัน เรามี AI มาช่วยครับ ทำให้ AI ทุกวันนี้นะครับ นักพัฒนาโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยทำได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้น เดิมเนี่ยนะครับที่เราเห็นแขนกลเห็นอะไรมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ เราคาดว่า Humanoid จะเข้ามาใช้ ในลักษณะ Commercial หรือใช้ Home Use ภายใน10ปีแต่ตอนนี้ตัวเลข10ปีเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้วครับเราคาดว่าภายในไม่เกิน 2-3 ปีนี้เท่านั้น ออฟฟิศพี่ๆแต่ละท่าน อาจจะมีหุ่นยนต์ Humanoid เข้ามาทำงาน นะครับ บ้านของเรานะครับมีผู้สูงอายุ อาจจะมีหุ่นยนต์ Humanoid เข้ามาทำงาน แต่ Humanoid นะครับไม่ได้เข้ามาทดแทนมนุษย์นะครับผมบอกได้เลย Humanoid ไม่ได้เข้ามาทดแทนมนุษย์แต่ Humanoid จะเข้ามา ช่วยเหลือในงานที่มนุษย์ไม่อยากทำ เช่นอะไรบ้างครับ ผมบัญญัติไว้4อย่างงานที่มนุษย์ไม่อยากทำ 1. งานที่เหม็นครับ มนุษย์ไม่อยากทำ สองครับ งานที่ร้อนมากๆ อยู่กลางแดดหรืออะไรก็แล้วแต่ สาม งานที่ตรงข้ามกับร้อนก็คือหนาวหรือเย็นมากๆ ที่มนุษย์ไม่อยากทำ สุดท้ายครับสำคัญมาก งานที่มีความเสี่ยงภัยครับ เหม็น ร้อน หนาว เสี่ยงภัย เหล่านี้นะครับ จะถูก Humanoid มาทำงานแทนมนุษย์ เพราะมนุษย์ไม่อยากทำ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า AI วันนี้ปัญญาประดิษฐ์วันนี้ คือสิ่งที่เรากำลังจับต้องได้ และมันคืออนาคต เพราะฉะนั้นเราเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับ ทุกท่านที่มาวันนี้นะครับ ก็จะเริ่มจะรู้จัก AI ที่จับต้องได้ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ขอบคุณมากครับ